สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับ เวลา 18:58 น.นะครับ การเดินทางของชีวิต นะครับก็ ผ่านมาได้ 46 ฝน 46 หนาวแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ เลือกใช้ชีวิตแบบ work life balance ไปเที่ยวบ้าง ไปแคมป์บ้าง ด้วยบ้านน้อยบนรถของเราในวันหยุด ทำงาน ในวันธรรมดา วันปกติ ชีวิต เลือกได้ไหม บางอย่างก็เลือกได้ บางอย่างก็เลือกไม่ได้ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริง ความสามารถการงาน ก็ยังจำเป็นที่จะต้องทำต่อไป เพราะว่า หนี้สินบ้านรถ ก็ยังมีอยู่ ก็ต้องทำต่อไป ยังไม่สามารถที่จะ ปลดหนี้สินออกไปได้หมด รายได้ส่วนอื่นๆนอกจากงานประจำก็ ยังไม่ได้มากพอที่จะทำให้เราเกษียณได้ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ชีวิต ก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินต่อไป การใช้ชีวิต ก็ต้องเดินทางต่อไป เส้นทางของชีวิตนั้น มีทั้ง ความสวยงาม ปัญหาอุปสรรคก็มี ก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของเรา จะมีอย่างไรจะเป็นเช่นไร มุมมองของเราจะเป็นเช่นไร เราจะยอมรับ กับมุมมอง ในเชิงบวกหรือเชิงลบ เราจะเลือกเอาเช่นไร แน่นอน บางทีบางจังหวะเวลา มันก็ดูเหมือนจะโอ้ สุขสุดๆเลยนะ นี่คือเส้นทางที่เราเลือก หรือไม่ได้เลือก จำเป็นหรือไม่จำเป็นไม่รู้แต่เป็นความเป็นจริงที่ยังคงดำเนินไป เพราะฉะนั้นหลากคนหลากมุมมอง บางคน อาจจะมองว่า นี่ดีแล้ว เราเองต่างหากที่มีมุมมอง ดีหรือไม่ดี อันนี้ก็แล้วแต่เรา ถ้าเรามองในเชิงบวก เรามองเป็นแง่บวก ก็อาจจะทำให้เรา ปลดเปลื้องความหนักอกหนักใจไปได้ ถ้าเรามองเป็นเรื่องร้ายเรามองเป็นเรื่องไม่ดี ก็คงจะหนักอกหนักใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ชีวิต 46 ฝน 46 หนาว ก็ยังคงดำเนินต่อไป ก็ยังคงใช้ชีวิตต่อไป ทำงานไป หาเงินใช้หนี้ไปท่องเที่ยวไป มีความสุข กับ ทุกๆวัน มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ ใช้ชีวิตไปแบบนี้แหละ การเดินทางของชีวิต แต่ละช่วงเวลา ก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำ บางช่วงเวลาของชีวิตก็เป็นบทเรียน อันจะแสนจะขมขื่นหรือขื่นขม เราผ่านมาได้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เรียนรู้ หลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์ ก็อาจยากที่จะ ทำให้ชีวิตดีขึ้น จากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปเสียใจ อย่าไปโกรธหรือไปเกลียดใครๆ ทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนเรา จะอยู่ได้ถึง100 ปีเชียว แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำในส่วนที่เราทำได้ ไม่หนักเกินไป มีงานเข้ามาก็ทำ ทำในส่วนที่เราทำได้ เต็มที่ในแบบของเรา เมื่อก่อนมีความคิดว่า ฉันต้องรวยฉันต้องมีเท่านั้นเท่านี้เหนื่อยนะ พยายามนะ แต่ก็ เป้าหมายก็ดูเหมือนจะขยับออกไปเรื่อยๆไม่เคยได้ไม่เคยพอปรับวิธีคิดใหม่ ทำเต็มที่ ก็พอแล้ว ทำเต็มที่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ก็พอแล้ว ปรับวิธีคิดใหม่ ชีวิตก็เปลี่ยน โล่งขึ้น เนาะ คนอื่นที่เขาลำบากกับเรา ก็มีเยอะแยะมากมาย พัฒนาตัวเอง เรียนรู้มองโลก ผ่านชีวิต แบบใหม่ มองโลกผ่านชีวิตแบบเก่า ผสมผสานกันไป ไม่ยึดติด แม้ว่าบางครั้ง จะมีความทุกข์ จะมีความสุข ก็ต้อง ทำใจ ทำตน ให้เรียนรู้ตั้งสติให้ได้เสมอ โลกเราไม่เคยง่าย โลกเราไม่เคยง่าย คนที่เขาทำความสำเร็จ ทักษะความสามารถ มีความสามารถสูง ทักษะสูง ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายง่าย คนที่ทำได้ก็ชื่นชมยินดี คนที่ประสบความสำเร็จก็ชื่นชมยินดีกับเขา เราเองก็ พอไปได้ ไปได้ในแบบของเรานี่แหละ ประคับประคองตัวเองไปได้ ก็ถือว่าดีมากพอแล้ว ชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไป โลกเราก็ยังคงหมุนต่อไป เราก็ใช้ชีวิตต่อไป ก็คงจะมี ประโยชน์ต่อสังคม ส่วนไหนก็ ทำไปให้กำลังใจ ทุกท่านทุกคนในการเดินทางของชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาก็ศึกษาเรียนรู้ มาบ้างตามกำลัง มันสมองตัวเองจะมี ก็อ่านอยู่นะ ก็เรียนรู้อยู่นะ หนังสือต่างๆดีๆทั้งนั้น โรเบิร์ตคิโยซากิพ่อรวยสอนลูก เกษียณเร็วเกษียณรวย แน่นอนแนวคิดดี เราก็นำมาปรับใช้บางอย่างก็ทำได้ แต่ก็ไม่ถึงว่าจะร่ำรวยอะไรแต่ก็พอมี ห้องเช่าบ้านเช่าเล็กๆน้อยๆ คิดว่าก็น่าจะพอสำหรับซื้อข้าวกินแต่อย่าหวัง ว่าจะร่ำรวย ก็ไม่แน่หรอกคนที่เขาทำเราประสบความสำเร็จก็มี ดูให้ดีทำเลก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่ผ่านมา ตัวเราเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะไป ดีเด่นอะไร บางจุดก็ไปได้ บางจุดก็ขาดทุนเจ๊งไปเลย ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าชีวิตก็ไม่ถึงขั้นกับดิ่ง ชีวิตก็ไม่ถึงขั้นกับดิ่งลงเหว ก็ขอแค่ว่าเรา ประคับประคองตัวเอง ช่วงไหนพอหาเงินได้ ก็เก็บออมไว้บ้าง เผื่อไว้ในตอนที่เราหาไม่ได้ คิดไว้เสมอว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราตกงานล่ะ ใครจะหาอยู่หากินให้เรา อย่างน้อยก็มีแหล่งอาหารไว้บ้าง คิดเตรียมคิดเผื่อไว้ มีน้อยก็ออมน้อยมีมากก็ออมมาก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีนะ ชีวิตเนี่ยมันคิดได้ แต่ถึงเวลามันก็เปลี่ยนไป พอมีเงินเดือนเงินดาวเข้ามา เห็นคนนู้นคนนี้ อยากได้อยากมี ก็ไปเป็นหนี้เข้ามา เหมือนเดิม เข้าสู่เดิมนั่นแหละ ไม่หลาบไม่จำ ก็ต้องยอมรับนะ ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำมา ก็ต้องรีบ เคลียร์หนี้สินออกไป หนี้เองก็ยังไม่หมด ก็ไม่เป็นไร ก็ยอมรับในสิ่งตัวเองกระทำ ก็ค่อยๆจ่ายไป ก็มองโลกในแง่ดี คนอื่นเขาก็มีเหมือนกัน <laughs> คนอื่นเขาก็มีเหมือนกัน ก็ใช้ไป ก็หวังแค่ว่า ก็ไม่สร้างเพิ่มก็แล้วกัน เนาะ สิ่งที่มีอยู่นี่ก็จะพยายาม ถ้ามีมากก็จะพยายามโปะให้มันหมด แต่บางคนก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็รู้สึกว่าหนี้สิน มันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะไปซีเรียส แน่นอน ช่วงแรกๆเราก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ผมบอกเลยว่าคนเรา ไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่ผมเอง ความคิดช่วงเวลาหนึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ความคิดช่วงเวลาหนึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่ง สัญญาณเตือนบางอย่าง สัญชาตญาณ อาจจะทำให้เราต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัว อันนี้ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าสำหรับผม ผมจะบันทึกความคิดไว้ว่า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า อยากจะเคลียร์หนี้ปลดหนี้นะ แต่ก็คงจะต้องใช้เวลา อีกหลายปีเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็อย่าสร้างหนี้เพิ่มก็แล้วกัน ชีวิต ก็ต้องไปแบบนี้แหละ work life balance ไป ทำงานไปด้วย ท่องเที่ยวไปด้วย ก็แล้วกัน ตั้งแต่ที่ซื้อบ้านน้อยบนรถ ตู้นอนตู้นี้มา ในราคา 89,000 บาท จากพี่ธาดาบ้านบุรถ เป็นตู้มือสองรีโนเวท ก็ใช้งานได้ดีอยู่ ยังไม่พัง ใช้งานมาปี 8 เดือนแล้วล่ะ ไปนอนมาได้ 69 คืนแล้ว ก็ยังใช้งานได้ดี ก็มีเสียหายบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นไปเข้าร้านซ่อมอะไร พร้อมให้เราได้ไปกางตลอดเวลา พร้อมให้เราได้ไปนอน ตลอดเวลา ก็รู้สึกดี การได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อน รู้สึกดี ทำให้ชีวิต เติมเต็ม ผ่อนคลาย ในส่วนที่ ขาดหายไปก็เติมเต็ม ไม่รู้จะชาร์จแบตอะไรกันนักกันหนาแต่ก็ อยากจะไป รู้สึกว่าดี การได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมควรจะทำ บางอย่างเราก็ อาจจะพอทำได้ หลายๆอย่างนี้แทบจะทำไม่ได้ ก็ต้องสู้ไป ก็ไม่รู้จะทำไง หลายๆอย่างคลื่นลูกใหม่มาแน่ แต่เราเองก็ จะรับมือได้แค่ไหน ก็ทำเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน ทำที่พอทำได้ ก็แล้วกัน ไปเที่ยวแคมปิ้งในวันหยุด ก็ถือว่าดี ช่วยผ่อนคลาย การใช้ชีวิต ประทับใจหลายจุด คีรีวงศ์ภูตะวันเมาเทน ปลายนาแคมป์ แถวเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ไร่อคิน ภูผาหมอกไร่อินทนิลน้ำหนาวเพชรบูรณ์ ภูใต้ลี่ เขาค้อเพชรบูรณ์ หาด EOD หาดค่ายเจต สัตหีบ บิ๊กลีฟแก่งกระจาน สวนผึ้งนภาดูดาว สำราญบุรี ภูพาน สกลนคร ไฮตากแคมป์ เมืองเลย ภูเรือ นาท่อนแคมป์วิวนาแห้วภูเรือ สวยๆทั้งนั้น ก็ดีใจ ที่ครั้งหนึ่ง เราได้ไปมา ก็ถือว่าดีเลย การเดินทางของชีวิต เข้าวงการนี้แล้วก็ยังอยากไปอีก ต่อเนื่อง ยังไม่อยากเลิกก็รู้สึกมีความสุขดี แต่ว่าอาจจะลดลงมาหน่อย ในช่วงหน้าร้อน หรือช่วงที่เรา มีงานเข้า ในวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าว่างเราก็จะไปแคมป์ ยังมีความสุข กับสิ่งที่ได้ไป สิ่งที่ได้ทำอยู่ ก็คงจะเป็นเรื่องดีในการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ